สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม พบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนล อีกเช่นเก่าเช่นเคยครับ มื้อนี้มา มื้อนี้บ่าวต้อมก็ได้แนวกินเด็ดๆ แซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับ ตามสไตล์บ่าวต้อมเนาะ มื้อนี้มีเมนูชื่อว่าซอยจุ๊ครับพี่น้อง อุ้ย ตายตายตาย พี่น้องมาเบิ่งครับ ซอยจุ๊ครับ เนื้อ ซอยจุ๊เนื้อสันเนาะพี่น้องเนาะ อาด พี่น้อง ผู้ เบิ่งครับพี่น้อง เนื้อสันสดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเอฟซีสำหรับโรงเชือดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้อมก็ไปเอามา เอามาหว่างค่ำเนาะพี่น้องเนาะ เอามาหว่างค่ำก็ตอนนี้ก็สิมืดพอดีครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ อุ้ย แซ่บๆ กินข้าวแลงนำกันกับบ่าวต้อมเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ข้าวแลงแซ่บๆ ครับ ข้าวแลง อุ้ย ตับก็ได้มาเป็นตอนเคียงใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ 30 กีบครับ ตัวนี้สิเป็นพุงครับ เป็นคันแทนา สำหรับผักกับผักแกล้มก็ได้มาหลายอย่างครับ บักถั่วพู บักสะไลครับพี่น้อง แล้วก็ผักกาด บักแตง บักพริก โอ้ ผักกระเฉดก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาหลายอย่างหลายแนวครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ อุ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาชมมาซิมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ อู้ย ถั่วพูก็เป็นตาออนซอนครับ เบิ่ง มา มื้อนี้ก็พอแล้วครับ บ่เว้าหลาย เอ้า ลงมือเลยพี่น้อง อุ้ย ตาย เดี๋ยว คนแจ่วก่อนพี่น้อง คนแจ่วก่อน ป๊าดโถครับพี่น้อง เนื้อครับ เนื้อ กับแจ่วหลายๆ ครับพี่น้อง มา คำแรกซิมเบิ่งครับ สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยว ซอยตับก่อนครับพี่น้อง ตับตอนใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโถ เป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่เนาะพี่น้อง ซอยใส่นี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้อมก็กินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหิวข้าวหิวหยังก็มากินนำบ่าวต้อมเนาะพี่น้องเนาะ มา มาครับ มา กินนำกันกับบ่าวต้อมเนาะพี่น้อง อุ้ย ตับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อู้ ตับสดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตับสดๆ ครับ บ่าวต้อมซอย บางหันก็บ่ทันได้ซอยเนาะ นี่มาซอยให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเลยครับ ซอยหม่องนี้เลยเนาะ โอ้ แซ่บๆ ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย พี่น้อง ตับครับ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ ครับพี่น้อง พริกหน่วยครับ หมกสะไลเนาะพี่น้องเนาะ สะไลบ้านเฮาครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันกับบ่าวต้อมเด้อ แซ่บๆ ครับ ซอยยากเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ อ้อ บัดนี้เนาะ ได้ครับพี่น้อง ได้ ผ้าขี้ริ้วห่อตับครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันกับบ่าวต้อมเนาะ สำหรับเมนูซอยจุ๊มื้อนี้ครับ ซอยจุ๊อยู่ข้างบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดๆ ครับ ผักกระเสกเนาะพี่น้องเนาะ ผักกระเสกครับ ตับอีกครับพี่น้อง ตับใหม่ๆสดๆเนาะพี่น้องเนาะ มากินกับบ่าวต้อมเนาะ แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ เอามีดลงไว้ก่อนครับ มันสิบาดมือครับ ติดแข้วแน่ อันนี้ก็สิเป็นผักกาดหินบ้านหมู่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวแซ่บๆ ตับคำใหญ่ๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ในเพจบ่าวต้อมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามบ่าวต้อมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวต้อมก็ขอลาพี่น้องไปก่อน คลิปหน้าคลิปใหม่แนวเด็ดๆดีๆ บ่าวต้อมก็สิสรรหามาให้พี่ให้น้องได้ชมได้เบิ่งครับ ไป มื้อนี้สวัสดีครับ